สอนวิธีในการ add token นะครับบนกระเป๋า metamask นั่นเองนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมได้สอนวิธีในการเพิ่มนะครับตัวของ Network ไปแล้วนะครับอ่าก็เป็นตัวอย่างไปประมาณ สองถึงสาม ตัวอย่างนะครับอย่างเช่น บี เอส ซี นะฮะ Binance Smart Chain เนาะ Polygon Mainnet อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแต่ละ Network เนี่ยนะครับมันก็จะมีการรองรับเหรียญของตัวมันเองนะครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี อะไรพวกนี้นะครับซึ่งจะเป็น Network ของมันเองนะครับทีนี้ตอนนี้เนี่ยนะครับสมมุติถ้าเกิดว่าเรามีแต่ละ chain แล้วนะครับหรือว่ามีแต่ละ Network แล้วนะครับแล้วก็อย่างเช่นผมใช้งาน Ethereum Mainnet เนี่ยนะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะ import ตัวของ ยู เอส ดี ที หรือว่า ยู เอส ดี ซี เข้ามาใน metamask เนี่ยนะครับให้กระเป๋าตัวนี้มันอ่านได้เนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับก็วิธีในการทำง่ายๆเลยนะครับเราก็มาเลือกก่อนนะว่าตอนนี้เราจะ add ในตัวของ Network อะไรอย่างเช่นอันแรกเลยที่ผมจะสอนเนาะก็จะเป็น Ethereum Mainnet นะครับซึ่ง Ethereum Mainnet เนี่ยมันไม่ยากเลยครับเพราะว่ากระเป๋า metamask เนี่ยมันรองรับอยู่แล้วนะครับซึ่งวิธีในการเพิ่มเนี่ยเราก็มากดที่ import token ตัวนี้นะครับมากด Ethereum Mainnet ก่อนนะแล้วก็มากดที่ import token นะครับนี่มันจะมี สอง ช่องให้เราทำการค้นหานะจะมี search แล้วก็ custom token นะครับ custom token เนี่ยจะใช้ในกรณีที่เราค้นหาไม่เจอนะครับก็สามารถมาใช้เมนู custom ได้นะครับอ่ะมาที่ search ก่อนแล้วกันอย่างเช่นผมต้องการจะ add ตัวของ ยู เอส ดี ที เข้ามานะครับผมก็ทำการพิมพ์มาเลยนะครับ ยู เอส ดี ที นะครับอ่ะก็จะเจอแล้วนะครับก็กดไปที่หนึ่งนะครับผมแล้วกดที่ next แบบนี้โอเคแล้วก็กดที่ import token ตัวนี้นะครับอ่ะก็เรียบร้อยครับผมก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรามาที่ account นะครับจะเห็น ยู เอส ดี ที เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะโชว์มาแล้วนะครับตอนนี้ผมไม่ได้โอนเงินเข้ามานะมันก็เลยเป็นศูนย์ ยู เอส ดี นั่นเองนะครับอย่างเช่นอะไรดีอย่างเช่น ยู เอส ดี ซี แล้วกัน ยู เอส ดี ซี โอเคก็กดกดที่ next เหมือนเดิมนะครับแล้วกดที่ import token นะครับอ่ะดูเรียบร้อยแค่นี้เองนะครับไม่ยากเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นตัวของ Ethereum Mainnet นะครับเพราะว่าเขา support อยู่แล้วนะฮะก็คือว่าเราไม่ต้องไปทำการ custom token ให้เสียเวลานะครับไม่ต้อง add token เองนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับมันใครๆก็ทำได้นะแต่ทีนี้อ่ามันจะมีอีกอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราต้องทำการ add token เองนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราใช้ บี เอส ซี หรือว่า Binance Smart Chain เนี่ยนะครับนี่สมมุติถ้าผมต้องการจะ add ตัวของอะไรดี บี ยู เอส ดี แล้วกันสมมตินะครับ บี ยู เอส ดี มาที่ Binance Smart Chain นะครับผมกดที่ import token เนี่ยมันจะไม่มีช่องให้เราทำการค้นหานะครับเห็นไหมฮะมันจะมีให้เราทำการเพิ่มโทเค็นเองเลยนะครับซึ่งวิธีในการเพิ่มเนี่ยนะครับก็วิธีง่ายๆเลยนะครับให้เราเนี่ยขั้นที่หนึ่งเลยนะครับมาที่ Google ก่อนนะครับมาที่ Google แล้วก็พิมพ์ไปว่า บี เอส ซี Scan นะครับในกรณีเนี้ยเราต้องการจะ เพิ่มโทเค็นนะครับในตัวของ Network ของ Binance Smart Chain ถูกไหมฮะเราก็ต้องมาที่ บี เอส ซี Scan ก่อนนะครับเมื่อเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับทีนี้ผมต้องการจะเพิ่มอะไรดี ยู เอส อ่า บี ยู เอส ดี ใช่ไหมที่บอกเมื่อกี้อ่า บี ยู เอส ดี ก็กดเข้ามานะครับผม นี่ จะเจอกับตัวของ บี ยู เอส ดี นะครับซึ่งวิธีในการเพิ่มเนี่ยมันจะมี สอง วิธีนะครับที่หลายๆคนทำกันก็คืออันแรกเนี่ยทำการ Copy นะครับมาสังเกตที่ฝั่งขวานี้นะครับมาดูที่ Profile Summary ตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูที่ Contract นะครับ อ่าทำการ Copy มานะครับ Copy Contract ตัวนี้มานะฮะแล้วก็ มากดที่ metamask นะครับผมแล้วก็มากดที่ Import Token นะครับ แล้วก็เอามาวาง นะครับแล้วก็มันจะทำการ กำหนดสัญลักษณ์ให้เลยนะครับเพราะว่ามันอ่านโทเค็นออกแล้วนะครับแล้วก็กดที่ add custom token ตัวนี้ นะครับแล้วกดที่ import token ได้เลย เนี่ยเห็นไหมฮะก็จะเจอกับตัวนี้นะครับนี่มันจะมีตัวของ บี ยู เอส ดี เพิ่มเข้ามาแล้ว นะครับเดี๋ยวผมลองลบก่อนลองซ่อนไปก่อนนะครับซึ่งมันจะมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับที่เราไม่ต้องทำการ copy contract มานะครับก็คือวิธีที่ง่ายกว่านั้นเนี่ย ก็คือเราไม่ต้อง copy แล้วนะครับเรามาที่ตัวนี้นะครับจุดสามจุดนี้เลยนะครับผมแล้วก็มากดที่ add token to web wallet นี่นะครับแล้วกดที่ add token โอเคนะครับ ก็มาดูที่ metamask เหมือนเดิมอ่ะเห็นไหมครับจะมี บี ยู เอส ดี เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเราไม่ต้องทำการ copy contract แล้วก็เอามาวางเหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับเราแค่กดตัวนี้นะครับผมแล้วก็กดที่ add token to web wallet นะครับมันก็จะทำการ add token ให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับ อย่างเช่นอย่างเช่นอ่ะอย่างเช่นตัวของ อ่า Polygon Mainnet ละกัน นะครับนี่ผมกดที่ Polygon Mainnet แล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเน้นย้ำนิดนึงนะครับผมว่าเราต้องไปให้ถูกไปให้ถูก chain ด้วยนะนะครับอย่างเช่นเรากดเลือกตัวของอะไร Polygon Mainnet ถูกไหมเราก็ต้องมาที่ chain Polygon นะครับอ่าผมกดค้นหา Polygon อ่า Polygon Scan นะครับ โอเคนะครับก็กดที่อันแรกเลยนะครับ polygon scan dot com นี่นะครับตอนนี้ผมต้องการจะเพิ่มอะไรดีสมมุติว่าผมจะเพิ่ม ยู เอส ดี ซี แล้วกัน ยู เอส ดี ซี นะครับ โอเคก็กดที่ตัวนี้ อ่านะครับผมแล้วก็ เหมือนเดิมครับผมไม่ต้อง copy ก็ได้นะครับมากดที่สามจุดตัวนี้แล้วกดที่ add token to web wallet นี่นะฮะก็กดที่ add token อ่ะมาแล้วนะครับก็จะเจอกับ ยู เอส ดี ซี ขึ้นมาหรือว่าจะ add ตัวของ ยู เอส ดี ที ก็ได้นะครับ นี่ ยู เอส ดี ที เนาะก็กดที่ ตัวนี้เหมือนเดิม นะครับผมแล้วก็กดที่ add token to web wallet add token ตัวนี้ อ่ะแค่นี้เองนะครับก็จะมีตัวของโทเค็นหรือว่าเหรียญอื่นๆที่อย่างเช่น stablecoin เนี่ยโชว์ขึ้นมาแล้ว นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะ add token หรือว่าเหรียญอะไรเข้ามานะครับแล้วก็มันไม่มีให้เราค้นหาอย่างเช่น ตัวของอะไรอะ Ether Mainnet เนี่ยนะครับ Ethereum Mainnet เนี่ยนะครับเราก็แค่มาที่บล็อกเชนของมันนะครับมาที่ chain ของมันแล้วก็มาทำการค้นหาเหรียญนั้นๆนะครับเพื่อทำการ Copy หรือว่าทำการ connect contract กับ wallet ของเรานั่นเอง นะครับแค่นี้เองนะครับก็เห็นไหมครับไม่ยากเลยวิธีในการ เพิ่มโทเค็นต่างๆนะครับบน MetaMask นั่นเอง นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาดูจนจบนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ